พลังงานบางอย่างของโลก ที่เรามองไม่เห็นแต่เราทุกคนรับรู้ได้ว่ามันมีนะครับ และไม่มีใครปฏิเสธพลังงานนี้ หากมีวัตถุอยู่นอกโลกไม่ว่าของสิ่งนั้นมันจะใหญ่เท่าภูเขาเลากาหรือว่าให้ใหญ่กว่าสัก หลายร้อยเท่า พลังงานนี้จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะ แต่หากวัตถุชิ้นนั้นเคลื่อนเข้ามาในชั้นบรรยากาศของโลก พลังงานนี้มันจะทำหน้าที่ของมันทันทีครับ คือมันจะดูดทุกสรรพสิ่งที่เข้ามาในชั้นบรรยากาศของโลกเนี่ยให้เข้ามาที่แกนของโลกเสมอ เป็นพลังงานที่มีพลังมหาศาลเสมอมา และเราสัมผัสกับมันมาตั้งแต่ แรกเกิดนะจนกระทั่งถึงวินาทีนี้แหละครับ จนเห็นเป็นเรื่องปกติ จิตใจความรู้สึก และก็ร่างกายเราปรับตัวปรับใจให้สอดคล้องกับพลังงานนี้จนเป็นหนึ่งเดียวนะครับ พลังงานนี้ก็คือแรงดึงดูดของโลก เราปรับตัวให้เข้ากับพลังงานนี้อย่างแยกไม่ออกนะ เราสร้างกล้ามเนื้อมาเพื่อฝืนกับพลังงานนี้ แรงดันของเลือด มวลของกระดูกเราปรับมาเพื่อต้านแรงดึงดูดนี้จนเรารู้สึกปกติธรรมดา แต่แน่นอนนะครับหากเราคิดจะฝืนพลังงานนี้ร่างกายเราก็จะเหนื่อยมากเพราะว่าต้องต่อสู้กับการดึงดูดของโลก แต่ก็นั่นแหละครับเราทุกคนต่างยอมรับในมัน และก็มีหลายๆคนที่รู้สึกดีรู้สึกสนุกในการต่อต้านพลังงานนี้นะครับโดยหลากหลายวิธีหลากหลายรูปแบบ การวิ่งนั่นก็วิธีหนึ่งการกระโดดนั่นก็อีกวิธีหนึ่ง การต่อสู้นั่นก็อีกวิธีหนึ่งการออกกำลังกายต่างๆกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับ หรือ การไต่เขาปีนหน้าผา นี่ก็จัดได้ว่าเผชิญหน้ากับแรงดึงดูดของโลกอย่างแบบ ตัวต่อตัวจะว่าอย่างนั้นก็ว่าได้นะครับ การปรับตัวปรับสรีระของเราอ่ะที่จะต้องต่อต้าน กับแรงดึงดูดนี้นะฮะมันก็จะผ่านการเห็นเป็นรูปธรรมได้โดยทางสรีระกล้ามเนื้อในแต่ละมัด หลากหลายมากมายหลายมัดกล้ามนะฮะที่จะพยุงตัวให้พุ่งขึ้นไปข้างบน โดยที่จะฝืนกับพลังของโลกที่มันจะดูดเราไปสู่แกนโลก ปีกของนกมีไว้บินนะแต่ปีกของคนนี่น่าจะไม่ไหวนะครับ พอจะทำได้ก็แค่ดึงแขนท่อนบนเข้ามาแนบกับลำตัวหรือไม่ก็พุ่งตัวขึ้นไปนะครับ และไอ้กล้ามเนื้อปีกนี่มันไปยังไงมายังไง ลองดูนะครับ ก่อนอื่นต้องขอพูดเรื่องความเป็นจริงและความเป็นไปของโลกเราก่อนนะครับ โลกเรามีแกนอยู่ตรงกลางเนี่ยนะฮะ ไอ้แกนเนี่ยแหละที่มันมีพลังที่จะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาหาตัวมัน ไม่ว่าจะทิศทางไหน มันจะดูดเข้าหาแกนกลางมันเสมอ นะครับ ไม่ว่าคุณจะยืนอยู่ตรงนี้ มันก็จะดูดคุณลงไปที่ แกนกลาง ไม่ว่าคุณจะยืนตรงนี้ ก็เหมือนกันครับ มันก็จะดูดมาทางนี้ เพื่อไปที่แกนกลาง ขวา หรือซ้าย ก็ดูดเข้าแกนกลางครับ อันนี้คือสิ่งที่เป็นจริงก่อนนะครับ ปฏิเสธไม่ได้ สมมุติว่า เราอยู่ตรงนี้ องศานี้มุมนี้นะครับ ผมเริ่มวาดจากตัวแกนกระดูกสันหลังก่อนนะ อันนี้ไม่ได้วาดในภาพนั้นนะครับ แต่กำลังจะแสดงให้เห็นถึงกลุ่มกล้ามเนื้อบางกลุ่ม ที่ มันยึดเกาะกับอะไร และมันกำลังจะทำหน้าที่อะไร นะครับ นี่เป็นบริเวณชายโครงนะครับ แล้วก็ กำหนดบริเวณ แกนคอกับหัวขึ้นมา สิ่งที่สำคัญของ แขน นะครับ คือตัวที่กระดูกฮิวเมอรัสเข้าไปสวมเนี่ยแหละครับ หรือว่ากระดูกต้นแขนของเราก็คือ กระดูกชิ้นเนี่ยสองชิ้นที่ผมกำลังวาดอยู่เนี่ย คือ scapula หรือว่า กระดูกสะบัก นะครับ กระดูกสะบักนี่มีบทบาทสำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัว ตัวยึดเกาะต้นของกล้ามเนื้อที่จะไปควบคุมแขนอีกทีนะฮะ แล้วก็ ฮิวเมอรัสนะครับ ก็จะมาสวมอยู่ในเบ้าของ scapula เนี่ย ที่กระดูกแขนท่อนล่างของเรามีสองท่อนนะครับ ท่อนหนึ่งเป็น ulna อีกท่อนหนึ่งก็เป็น radius ไอ้สองท่อนนี้แหละที่มันจะทำให้เรา หมุนแขนได้ พลิกแขนได้ อันนี้ก็เป็นบริเวณ ศีรษะนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสะโพกแนวของสะโพก ลงมาเป็นขา อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ คร่าวๆประเด็นหลักก็คือตำแหน่งการวางตัวของกล้ามเนื้อ อันนี้คือแรงดึงดูดของโลกนะครับ ที่มันจะผลักเราลงสู่ข้างล่าง ผมเริ่มจากจุดเกาะปลายก่อน เห็น จุดที่ผมจุดไว้นั่นไหม เป็นจุดเกาะปลายนะครับ ของกล้ามเนื้อตัวนี้ กล้ามเนื้อตัวนี้มันจุดกำเนิดอยู่ที่กระดูก scapula เนี่ยแหละครับ มัดแรกเลย มันเกาะอยู่ที่ scapula และจุดเกาะปลายมันอยู่ที่หัวของ humerus ส่วนอีกมัดหนึ่ง เกาะอยู่ที่ scapula เหมือนกัน จุดเกาะปลายก็อยู่ใกล้เคียงกันนะครับ ติดติดกันเลย อยู่ที่หัวของ humerus หรือว่าหัวของกระดูกต้นแขนเราเนี่ย มัดแรกนะครับ อันนี้ infraspinatus อันนี้มันจะไปเกาะอยู่ที่หัวของกระดูกต้นแขนเรานะ จะทำหน้าที่อะไรยังไงละไว้ก่อนนะ อันนี้ แต่ผมคิดว่า ท่านเห็นภาพเนี่ยท่านนึกออกแล้วว่ามันมีหน้าที่อะไร อีกตัวคือ teres minor นะครับ สองมัดนี้ช่วยกัน อยู่ในเรียกว่าแทบจะตำแหน่งเดียวกัน ส่วนปลายด้านล่างของ scapula เนี่ยนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นจุดเกาะต้น ของกล้ามเนื้อมัดหนึ่ง ส่วนไอการ ทอดตัวไปของกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะทอดไปที่ สอดตัวไปที่กระดูก humerus ด้านหน้า นะครับ มันจะ จุดเกาะปลายของมันเนี่ยมันจะอยู่ทาง ส่วนบนของเอ่อกระดูกต้นแขนเรานะครับ อ่าในนี้ผมเขียนออกมาเป็นด้านหน้านะฮะนี่เป็น humerus แล้วก็สวมอยู่ที่ scapula อันนี้มุมมองด้านหน้าแล้วนะครับ อันนี้เป็นซี่โครงนะแนวซี่โครง จุดเกาะปลายนะครับตรงนั้น เนี่ยถ้ามองด้านหน้าจะอยู่แถวๆบริเวณนี้ ต้นแขน เวลาวาดภาพนะครับจุดกำเนิดมันจะอยู่จาก scapula ด้านล่าง เห็นไหมฮะจะอยู่ตำแหน่งล่างของ scapula แล้วก็สอดตัวเองมาอยู่ที่ humerus ด้านหน้า มันจะทับ เวลาวาดนี่มันจะทับกระดูก humerus นะครับ กล้ามเนื้อตัวนี้คือ teres major นะครับ บางคนนี่เห็นชัดเจนมากเลย ถ้าใช้บ่อยเนี่ย คนกลุ่มนี้จะเห็นชัดมาก แล้วก็ อีก มัดหนึ่งแนวเนี้ยนะครับแนวกระดูกสันหลังของเราเนี่ย ไปจนถึงสะโพกด้านล่างเลย เป็นจุดเกาะต้นนะครับ แล้วก็ ช่วงปลายของ scapula ด้วยนิดหนึ่ง กล้ามเนื้อมัดนี้ก็จะยึดไว้ด้วย และสังเกตดูที่ซี่โครงนี่นะครับซี่ที่สิบสอง สิบเอ็ด สิบเก้าเนี่ย จุดดำๆที่ผม mark ไว้คือเป็นจุดเกาะต้น ของกล้ามเนื้อมัดนี้ด้วยนะครับอันนี้มัดเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ จุดเกาะต้นของมันผ่านผ่านเยอะเยอะจุดมาก ผ่านหลายชิ้นมากเนี่ยมันก็จะยึดที่ชายโครงแล้วก็ กลายสภาพตัวเองเป็นกล้ามเนื้อ นะครับ ไปยึดเกาะอยู่ตรงบริเวณเดียวกับ ตัว teres major นะแต่มันจะอยู่ด้านในเข้ามานะครับ insertion คือจุดเกาะปลายนะครับ คือบริเวณนี้ ของ teres major กับตัวกล้ามเนื้อตัวนี้ด้วย นะครับ จะเรียงกันอยู่แบบนี้นะจำตำแหน่งให้ดีนะครับ ตัวเนี้ยจะผ่านตัวท่อตัวกล้ามเนื้อไป แล้วก็ไปสอด สอดใต้ตัว teres major อีกทีนะครับ ซับซ้อนนิดนึงนะฮะคนที่ถ้าถ้าถ้าไม่ทราบเวลาวาดภาพมาเนี่ยมันจะจะงงมาก ไอ้ตรงบริเวณเนี้ย เราจะไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันอยู่ด้านใน เวลาเราวาดภาพเนี่ยตัวกล้ามเนื้อมันจะปิดทับหมดละ อันนี้ผมแค่แสดงให้เห็นเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะลบมันออก เพื่อให้เห็นภาพเป็นปกติที่เราเห็นกัน แล้วก็ เมื่อมันสอดตัวมา มันจะอยู่ใต้ ตัว teres major นะครับ แนวของ ตัวกล้ามเนื้อตัวนี้มันจะอยู่แค่แนวที่ผมแรงเงาเอาไว้นะฮะ ส่วนข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นพังผืดละ มันจะไม่ใช่เป็นตัวกล้ามเนื้อ นี่ครับช่วงจุดเกาะปลายมันก็จะถูกเจ้าตัว teres major บังไว้นะครับ ถ้ามองจากด้านหลัง ถ้ามองจากด้านหน้านะครับ นี่คือจุดเกาะปลายของ กล้ามเนื้อปีกนี้นะครับ เอ่อเวลาวาดรูป จากด้านหน้า เราจะเห็นกล้ามเนื้อปีกเป็น เอ่อเป็นชิ้นใหญ่เลยนะมันจะทับตัวเจ้า teres major นะครับเวลาวาดข้างหน้า teres major จะอยู่ข้างหลังแต่ถ้าเวลาวาดจากข้างหลัง เจ้าตัว teres major มันจะบังเจ้าตัวกล้ามเนื้อชิ้นนี้อยู่นะครับ ถ้าถ้าจำจุดเกาะต้นจุดเกาะปลายของมันได้เราจะวาดมันได้ถูกต้องนะครับ และ รู้ตำแหน่งของมันด้วยตำแหน่งก็จะไม่ผิด กล้ามเนื้อชิ้นนี้ครับ Latissimus dorsi กล้ามเนื้อปีกของเราเนี่ยแหละครับ พอจะเห็นภาพไหมครับ อันนี้มองจากด้านหน้านะฮะ ชิ้นนอกนั้นก็จะเป็น teres major นะครับ อีกตัวหนึ่งตัวตัวยาวๆที่อยู่ข้างหน้าทับตัว teres ก็ตัว latissimus dorsi นี่แหละครับ ภาพข้างล่างนี่คือมองจากด้านหน้านะครับ ภาพข้างบนนั้น มองจากด้านหลัง ทีนี้ แนวนี้นะฮะ แนว spine of scapula เนี่ย มันจะเป็นตัวยึดเกาะของกล้ามเนื้อหัวไหล่ หรือว่ากล้ามเนื้อเดลทอย หัวไหล่มันมีสามส่วนนะครับ มีส่วนหน้าส่วนกลางแล้วก็ส่วนหลัง นะครับ ตัวเนี้ยมันก็เกาะ จุดเกาะปลายก็จะอยู่ที่ humerus เหมือนกัน ตรงบริเวณนั่นแหละครับ ทีนี้มาดูอีกข้างหนึ่งนะฮะ เวลาเราวาด เมื่อเรารู้ตำแหน่งรู้จุดเกาะมันแล้วเนี่ย มันมันก็จะไปได้ถูกต้องนะครับ ว่ากล้ามเนื้อมันจะวางตัวอย่างไร นะครับ อยู่ตำแหน่งไหน อันนี้ก็จะเป็น teres minor นะครับ ที่อยู่ใต้ infraspinatus แล้วก็ตัวล่าง ก็จะเป็น teres major ที่สอดตัวไปที่ใต้ humerus เห็นไหมครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือกล้ามเนื้อปีก latissimus dorsi ก็จะสอดตัวใต้ลงไปของ teres major อีกทีหนึ่ง ฟังดูมันก็จะงงนะครับ แต่ผมว่าถ้าถ้าลองวาด วาดไปบ่อยๆเนี่ย มันจะเข้าใจไปเอง มันจะเห็นภาพไปเอง สำหรับคนที่วาดภาพนะครับ แล้วพอยิ่งเห็นภาพเข้าใจแล้วเนี่ย มันจะรู้กระบวนการการทำงานของมันเลยล่ะว่า มันทำอะไร นะครับ อันนี้เป็น เอ่อ teres major นะครับ ที่เราวาดจากข้างหลังเนี่ย ตัว teres มันก็จะบังตัว latissimus dorsi นะครับ แล้วก็นี่เป็นกล้ามเนื้อเดลทอยหัวไหล่ นะครับ ตัวหลัง อันนี้ตัวหลัง นั่น ตัวข้าง ตัวกลาง แล้วก็ตัวหน้า ทั้งหมดมันก็จะไปยึดเกาะอยู่กับกระดูก humerus ทีนี้หากเดลทอยหดตัวลงนะครับ มันมีจุดเกาะต้นอยู่ที่ scapula ใช่ไหมฮะ ส่วนจุดเกาะปลายอยู่ที่ humerus ปฏิกิริยาของมันก็คือมันก็จะดึง humerus เข้ามา แต่ว่ามันอยู่ในส่วนบนการดึงของมันมันก็จะเป็นการยก humerus ขึ้น อย่างนี้นะฮะ ถ้าสมมติดินสอผมเป็น humerus นะ กล้ามเนื้อเดลทอยจะเกาะอยู่ส่วนบนใช่ไหมครับ เมื่อมันหดตัวเนี่ย มันก็จะยก humerus ขึ้น นึกภาพออกใช่ไหมครับ โดยธรรมชาติ มันเป็นกล้ามเนื้อส่วนบน และทีนี้หาก teres major กับ latissimus dorsi หดตัวบ้างล่ะ ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อ latissimus dorsi หดตัวกับ teres major หดตัว มันก็จะดึง humerus กลับเข้ามาแนบลำตัวนี่แหละฮะ ทีนี้มันจะใช้พลังมากใช้พลังน้อยก็อยู่ที่ว่าถ้าสมมุติว่าเราโหนบาร์อยู่ หรือว่าเราเกาะอะไรไว้สักอย่าง อาจจะเป็นหน้าผาอะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้นหน้าที่หลักของ latissimus dorsi กับ teres major เนี่ยนะฮะ มันจะต้องฝืนกับแรงดึงดูดของโลก ที่มันจะดึงเราลง เพื่อที่เราจะได้พุ่งตัวขึ้นไปข้างบน แต่หากเราจะยกแขนขึ้น หรือดันแขนไปข้างหน้า ก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ deltoid กับ pectoralis major นะครับ หรือว่ากล้ามเนื้อหน้าอก ต้องใช้นะครับ ต้องเอามาด้วยนะ อย่าลืมทิ้งเอาไว้ ต้องแบ่งการทำงานนะครับ ต้องทำให้ถูกหน้าที่ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะคล้ายๆกับว่า อีกคนนั่งอยู่หัวเรือแล้วก็พายเรือด้านหนึ่ง ส่วนอีกคนที่นั่งอยู่ท้ายเรือแล้วก็หันหลัง ตรงกันข้ามแล้วก็พายไปอีกด้านหนึ่ง มันจะเท่ากับว่าเรือมันไม่ไปไหนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ